ค่ะวันนี้อยู่บ้านก็จะมาเปิดคลิปนะคะว่า อยู่บ้าน เราทำอะไรกันบ้างนะคะ งั้น ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เราก็จะไปอาบน้ำกันค่ะ แล้วดูตอนอาบน้ำเสร็จนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคือชีวิตประจำวันของวาดเองนะคะ ว่าเวลาวาดอยู่บ้านทำอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าวาดทำอะไรค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย